สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ ทักทายกันช่วงค่ำๆครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวยุทธนาสิมาหาเลาะเบิ่งอีหลอกครับ หาเลาะเบิ่งอีหลอกไปให้แม่แกงครับ ว่าสิมีบ่ อีหลอกไฟไหม้ครับพี่น้อง มันสิขึ้นใหม่ๆดอกครับ ยอดอ่อนๆครับ แต่ว่าดงนี่บางหม่องก็ลำใหญ่ครับ ลำใหญ่ลำน้อยครับ นะครับ เป็นป่ากว้างๆครับผม ป่าอีหลอก เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันสิได้บ่ ขอบคุณนะครับ พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อนะครับ ฮักแพงแบ่งปันนะครับ ให้ความเมตตากดไลค์กดติดตามคลิปให้ยุทธนาเด้อครับ พ้ออีกแล้วครับต้นหนึ่งครับนี่ โอ้ แนมเบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ เห็นอีหลอกบ่ครับ นี่ครับ มองปลายนิ้วผมนี่ครับ อีหลอก แม่เพิ่นมักกินครับ ได้น้อยๆ ได้บ่หลายเพิ่นก็เอาไปแกงครับ ได้จักถ้วยน้อยๆก็พอได้กินครับ นี่ครับ อีหลอก เดี๋ยวย่างหาต่อครับ ถ้าลำมันอ่อนๆน้อยๆ เราก็บ่ต้องปอกก็ได้ครับ เด็ดๆต้มเลยครับ แกงใส่ยานางครับ ถ้ามันหน้าเห็ดเผาะ หน้าเห็ดเผาะ นี่อีกต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็เด็ดเลยครับ แถวนี้เป็นป่าไฟไหม้แล้วนะครับ ถ้าหน้าฝนอีหลีนั่นหลายครับพี่น้องครับ อยู่ไสเกาะ ติ๋มก็มาครับมื้อนี้ คุณไอติมก็มาครับ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็กดคำว่าทั่วไปนะครับ กดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งให้ผมนำแหน่ครับ พี่น้องสิได้เห็นคลิปใหม่ๆ บ่าวยุทธนาลงไว้หั้นนะครับผม เฮ็ดคลิปใหม่ๆ คือบ่เห็นหนอ อยู่จุดใด โอ้ น้องโบก็มาครับ เป็นต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาหาอีหลอกครับ ภาษาอีสานอีหลอกครับ ตุ้งแซะ ตุ้งแซะ นี่ พ้อแล้วครับต้นหนึ่ง นี่ครับ แกงแซ่บๆ เด้อครับ นี่ครับ อีหลอก เอาไปแกงครับ โอ้ ใบบักโมงคืองามแท้ ใบบักโมงนี่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ใบโมงครับ ต้มส้มใส่หมูแซ่บเด้อครับพี่น้องครับ ส้มไปรวยครับ ใส่หมูสามชั้นแฮ่งแซ่บพี่น้อง มีโครงเนื้อหมูนะพี่น้อง ขาหมู ถ้าเฮาสิต้มเฮาก็เผาซะก่อนครับ ใบโมงนี่ เผาแล้วก็จั่งเอาใส่หม้อ มันจะหอมครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม ขอบคุณนะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ ทาง YouTube นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ผม ฝากติดตามให้เด้อครับ ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ channel ทาง YouTube กดติดตามกดกระดิ่งให้แหน่ครับผม นี่ครับ ตอนนี้มันบ่ทันได้เป็นหน้าฝนครับ มันยังเป็นเดือนเมษาพฤษภาอยู่ครับ เพิ่นก็บ่ทันได้ ตุ้งแซ่ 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 ทันได้เกิดหลายครับพี่น้อง หม่องใดไฟไหม้มันก็เกิดอยู่ตามโพนก็มีเด้อครับ เบิ่งดอกอีพุก มื้อนั้นเห็นดอกอีพุกอยู่นี่ ดอกอีพุก ตุ้งแซ่ก็มาครับ มาตุ้งแซ่มา เดี๋ยวย่างไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับ เราก็ย่างหาไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ก็ได้กำหนึ่งครับ บ่ทันได้หลายครับ พี้เด้ครับพี่น้อง อีหลอกหน้านี่มันก็สิออกห่างๆ ครับผม ถ้าหน้าฝนนี่บ่อึดสิกินนะครับ หญ้ามันอึดนี่มันแซ่บไปเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ต้องเบิ่งไกลๆ เนาะครับ ต้นอีหลอก อีหลอกกับอีพุก อีพุกเป็นเอื้อย อีหลอกเป็นน้อง ต่างคนต่างคันพอๆ กัน น้องกะปากเก่ง เอื้อยกะปากเก่ง เพิ่นจั่งเอิ้นว่าอีลอกอีผุกครับ อันนี้ก็แม่นนี่ครับ นี่ต้นหนึ่ง นี่ อยู่นำโพน ต้นน้อยต้นใหญ่เอาเบิดครับ อ่อนๆ ครับ นี่ก็แม่นครับพี่น้อง ป่าแถวนี้เป็นป่ากอโจดนะครับ
ต้นหินต้นไม้
โอ้ ใส่ นี่นะครับ ใส่กะต่าไว้ก่อน เดี๋ยวเฮีย ใส่เหรอ คุณบ่ ตุ้งแช่ไปใส่ล่ะ ย่างหาไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องผม มาช่วงค่ำมันจั่งบ่ฮ้อนครับ กลางเว็นมันฮ้อนครับ
ตรงไปอีก มองงาโดด
อ๋อ โอ้ ต้นนี้สมบูรณ์ดีคัก นี่ครับ ต้นไม้เพิ่นก็เกิดอยู่ใกล้ๆ โพนเนาะ ครับ นี่ครับ โอ้ เหง้าบักใหญ่เลยครับนี่ เนี่ยครับ มีจักต้นนี่ <coughs> นี่ครับ สี่ต้น หาอีลอกไปแกงครับพี่น้องผม ยานางหลายแฮงครับ ใบยานาง ใบยานางไปแกงใส่อีลอก โอ้ นี่เด้ นี่อุ้มหนึ่ง เนี่ย คาดสิได้บินมาคือนกเจ้าเพิ่นว่า นี่ครับ อันนี้บ้านเฮาก็บ่อึดครับ ของอยากของป่า อยากกินอีลอกก็ได้กินพี่น้อง อยากกินอีผุกก็ได้กิน อีผุกก็กินได้นะครับ อีผุกก็คล้ายๆ กับอีลอก โอ้ ต้นนี้คือ โอ้โห ต้นนี้ต้นใหญ่เลย สมบูรณ์ดีคักนี่ เนี่ย โอ้ หวานแท้เด้ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย อ่อนๆ ครับ ยอดอ่อนๆ นี่ บ่ทันได้แก่เลยครับ นี่ครับ แกงแซ่บๆ แม่เพิ่นมักกินนะ โอ้ นี่ต้นหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ อยู่ฝั่งพี้แบบหลาย นี่ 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 อีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง แม่เพิ่นมักกินครับ บ่าวยุทธนาก็มักกินเด้ เด็ดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ พี่ต้นหนึ่ง ต้นน้อยๆ เฮาก็บ่ต้องปอกนะครับ เด็ดๆ ต้มเลยครับ นี่ครับ ถ้าเป็นฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ มีเห็ดเผาะ แล้วก็เอาเห็ดเผาะใส่ แมงจีนูนใส่ครับพี่น้อง ผสมผสานกันไป แกงรวมๆ กันนะครับ ใส่กับอีหลอก ตำน้ำยานางข้นๆ แกงใส่ โอ้ย แซ่บสุดยอดนะครับ ป่านี่ก็เป็นป่ากว้างครับ เป็นพื้นที่หลายสิบหลายร้อยไร่อยู่ครับ หน้าเห็ดละโงก หน้าเห็ดเผาะเพิ่นก็สิออกหลายเด้ครับ ทางนี้ ใส่กะต่าก่อนครับ
อยู่โคนครับ หลายต้นอยู่
ส่วนมากมันสิเกิดอยู่ตามสุสานแถวนี่แหละ ใส่ละตุ้งแซ่ไปใส่ละ หน้าแล้ง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อนะครับ มื้อนี้บ่าวยุทธนามาหาอีหลอกไปแกงนะครับ แม่เพิ่นก็อยากกินแกงอีหลอก ก็เลยพากันมาหาครับ ต้นมี <coughs> ใบมี ใบมีโบราณเพิ่นพากันเอาไปสระผมเด้อพี่น้อง ยองๆ ใส่แล้วก็สระผม ใบมีมันหอมคือเห็ดปวกนี่ตัวครับ กินใบมี ดอกขาวๆ เห็นนี่แหละครับ ต้นหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง อีหลอก นี่ครับ กินได้เบิดนะครับ จากโคนมันมาฮอดลำ ถ้าซุมใดมันสิแก่ๆ เฮาก็ลอกครับ ลอกออกปอกออกคือสายบัวนี่ครับ นี่ครับ ย่างไปเบิ่งอีกครับ ผมใช้มือถือนะครับ ถ่ายอาจสิสั่นสะเทือนนะ ขออนุญาตพี่น้อง ขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อ นะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งครับ อู้ อันนี้ยังอ่อนๆ อยู่ นี่ อันนี้เราบ่ต้องปอกครับพี่น้อง เราก็เด็ดๆ ใส่เลยครับ นี่กินได้ทุกส่วนนะครับ ลำต้นเพิ่น ใบเราก็เด็ดถิ่มครับ อีกต้นหนึ่งครับ อันนี้ก็ได้ เอ้ย นี่ครับ นี่กำลังเกิดครับพี่น้อง หน้าฝนนี่แฮงสิหลายครับ อันนี้ต้นอ่อนเพิ่น นี่ครับ นี่ เบิ่ง เคลียร์ใบไม้พี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับผม ขนาดฝนตกมาทีเดียวเด้พี่นี่เพิ่นยังจะเกิด นี่แหละเพิ่นว่าน้ำทิพย์ชโลมใจ น้ำฝนนี่แหละครับ น้ำ ต้นไม้สังเกตเบิ่งครับ แม่นเอาบัวเอาน้ำมาหดมันก็บ่อยากเกิดเด้พี่น้องนะครับ ฝนตกมาใส่ทีเดียวเท่านั้นแหละครับ โป่งขึ้นมา เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง นี่มันสิอยู่จั่งซี้ล่ะ ย่างไปจั่งซี้นะ นี่ครับ ป่าแถวนี้ก็ ถ้าฤดูฝนมานะครับ ก็มีทั้งเห็ดนะครับ ทั้งอีหลอก ดอกกระเจียวนะครับ มีเบิดนะครับ มันเป็นป่าโจดนะครับ ข้างล่างเป็นกอโจดนะครับ เป็นต้นกิก เป็นอุ้มกิก อุ้มโจดนะครับ สิมีเห็ดทั้งเห็ดละโงกขาว เห็ดละโงกเหลืองครับ เฮาก็ย่างหาไปเรื่อยๆ ครับ มื้อนี้มาหาอีหลอกไปแกงครับ โอ้ พุ้นเด้ต้นหนึ่งครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ เอาไปแกง โอ้ พุ้นเด้ต้นหนึ่งครับ นี่ครับ เห็นแต่ดอก สีกระดอ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ อีหลอกครับ ซุมมันอ่อนๆ เฮาก็บ่ต้องปอกครับ เด็ดเด็ดเด็ดเลยครับ เด็ดเด็ดต้มโลดครับ โอ้ย หนาม นี่ครับพี่น้อง โอ้ ต้นนี้ใหญ่เลยครับ เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว นี่ต้นใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ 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 เห็นจั่งซี้บ่ได้แก่เด้ครับพี่น้อง นี่เฮากะปอกครับ ก็คือบัวล่ะครับ เป็นลำ เป็นลำคือบัว เฮากะปอกเปลือกออก เฮากะเด็ดเอาอ่อนๆ มันไปต้มครับ นี่ต้นหนึ่งครับพี่น้องผม นี่ครับ นี่ แกงนั่นอย่าสู่ให้แซ่บเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย ต้มก็รินน้ำออก เฮาก็แกงใส่ยานางครับ แซ่บ หวานครับ รสชาติออกหวานนะครับ ตุ้งแซ่เมื่อยแล้วบ่ครับ มาลูกมา เอ้ย ตุ้งแซ่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพ่อใหญ่ยุทธนาแหน่เด้อจ้า <laughs> ตุ้งแซ่ว่า <laughs> ไปไสอยากเข้ากล้องนำคือหยังนี่ครับพี่น้องผม สาวตุ้งแซ่ <laughs> แล่นถ่ายมิวสิก ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ตุ้งแซ่ หิวน้ำแล้วบ่จัก ตุ้งแซ่ก็ได้ ครับ เฮาก็ย่างหาไปเรื่อยๆครับ ย่างไปเรื่อย พ้อไปเรื่อยครับ ไปสิได้พอแกงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ย่างหาไปเรื่อยๆครับ ขึ้นมาเบิ่งโพนนี่ว่าสิมีบ่ คนในดอกหนึ่งครับ อีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ตะเว็นก็สิค่อยค่ำลงมาแล้วครับ ได้พอแกงแล้วล่ะครับผม ตกหลุมนะตุ้งแซ่ มาทางพี้เด้อ ป่าฤดูฝนนี่บ่อึดสิกินครับพี่น้องผม หลายคักครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม เป็นกำลังจิตกำลังใจนะครับ ให้ช่องฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ เป็นช่องวิถีชีวิตการหาอยากหากินนะครับ ของคนอีสานบ้านเฮา ว่าแต่ละมื้อคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นได้มีแนวอยากแนวกินอีหยังนะครับ หาอยากหากินแบบใด มีวิธีหาแบบใดนะครับ บ่าวยุทธนาก็ให้พี่ได้น้องนะครับ ได้เห็นวิถีชีวิตการทำมาหากินของคนบ้านเฮา นี่ก็ได้มีแต่ยอดงามๆครับนี่ แกง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ตะเว็นกะสิค่อยค่ำนะครับ ลงมาแสงแดดกะลงสิลับลงแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับ พี่น้องทางยูทูบที่กดติดตาม พี่น้องที่เบิ่งคลิป ให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สู่คู่สู่คนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ